สวัสดีครับเป็นแฟนคนส่องไพรกับผมพีรชัยวงศ์เลิศครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอรัตนบุรีนะครับ มาดูนะครับที่ขาวโพลนนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ คือหญ้าข้าวนกนะครับ ซึ่งคนส่องไพรเคยนำเสนอปัญหาไปแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ขาวโพลนเต็มทั่วท้องทุ่งนานะครับ เนียนนะครับเนียนด้วยนะครับเลียนแบบข้าวจริง ๆนะครับ แต่ปัญหาเหล่านี้นะครับของเกษตรกรไทยนะครับ เราเราคิดหาวิธีการที่ครับว่าเราจะกำจัดหญ้าชนิดนี้อย่างไรนะครับ วันนี้จะพาไปพบกับคุณตาท่านหนึ่งนะครับ ชื่อคุณตาพันธ์อุไรล้ำนะครับ อยู่บ้านไผ่อำเภอรัตนบุรีสุรินทร์นี่เอง ท่านจะมีวิธีการนะครับพูดถึงข้าวนกนี้อย่างไรนะครับ รับฟังไปพร้อมกันครับ
บัดนี้เราสิแก้ปัญหาจั่งใดบัดนี้ใหญ่
แก้ปัญหาจั่งใดคือโว้ยต้องสละถิ่มไปจักปีหนึ่ง
สละบ่เฮ็ดบ่หรือจั่งใด
สละบ่เฮ็ดสละบ่เฮ็ดไปจักปีหนึ่งหากนอกจากนั้นก็มีตั้งแต่ว่าดำเอาดำเอาคือว่าเฮาเฮาไถไถไว้แล้ว ปั่นไว้แล้วบัดนี้เฮาก็ เออ เขาปลูกเด้อบัดนี้ มันสิเป็นนำเขาปลูกเด้อบัด
อืม เป็นตัวนั้นนำ
ครับท่านเขาปลูกออกมาแต่อื่น มันบ่มีท่านไถแล้วก็ปั่นปั่นแล้ว อย่าให้น้ำอย่าให้น้ำเหือด
อืม
อย่าให้น้ำเหือด ให้น้ำมันท่วมขี้ดินอยู่ตลอดเวลา เกิดบ่ได้ดอก เกิดบ่ได้เขาธรรมดาก็เกิดบ่ได้ ตลอดไปเลย
แซ่น้ำ ตลอดเลย
ครับ ตลอดจนจนเขาเป็นกกเป็นกอ
อืม
สันไปอันนั้นสันมันเหือดน้ำมันก็เกิด
อ๋อ
มันเกิดได้
เกิดได้
มันเกิดได้ ต้องเอาน้ำถมไว้
มานี่เฮ็ดนามาเฮ็ด
โอ้ยมันมันก็บ่ได้หลายปีดอกประมาณจักสี่ห้าปีนี่ล่ะหากแต่ว่าเขามีทางอื่นเด้
อืม อ๋อ มันมาจากทางอื่นนำ
เขาเอามานำรถเขาเอามานำรถไปเกี่ยวอื่น
โอ้ รถ รถ รถเกี่ยวเนี่ยบ่
รถเกี่ยว
มันมาลดนำ
ครับ เอารถเอามานำ
อืม
รถเอามาปล่อย คือเขาไปเกี่ยวทั้งอื่นแล้วเขาก็เอามาปล่อย มาเกี่ยวทั้งหมู่เฮาวัน มันเป็นไปอย่างสั้นที่อันนั้นสีม่วง
โอ้ อันนี้สีม่วง
เออ สีม่วง
มีหลายชนิดครับ
ครับ มีหลายชนิด
แบบใดปราบยากหรือพอๆกัน
คือกัน
คือกันเพิ่นเลย
คือกันหมด
ตรงนี้นี่ย่ำย่ำมันสิหลุดออกบ่ มันสิเป่าออกบ่
สั้นสั้นอันตัวเดิมนั่นอันตัวเดิมนั่นมันเม็ดน้อย เม็ดน้อย เขาเอิ้นเขาดีด
อ๋อ
มันบ่ทันแก่ปานใดมันดีดหล่นไปเลย
อ๋อ อ๋อ
มันหล่นหายไปเลย
ครับ
หล่นออกจากห่วงมัน
แต่ตัวนี้เด้
ตัวนี้มันมันก็ดีดคือกัน มันก็เสื่อมกันคือกัน
มัน หรือมัน
มันออกมันหนักออกบ่ไหว
โอ
มันออ้กบ่ไหว มันหลายเกินไป
อืม ปัญหามันเป็นอย่างซั่น
กินได้ อันหุงกินอยู่ซุมื้อนี่ก็ก็ข้าวนกนี่ด้วย
อ๋อ โอ้โห
ข้าวนกนี่ด้วยสันตัวใดมันเป็นหลอนมันหล่อนเด้อันตัวใดมันบ่หล่อนมันก็ค่าหางมันอยู่
อืม อ๋อ
ค่าเม็ดมันอยู่
ครับ
มันเม็ดน้อย มันมันหลอดกระแจง
อืม อ๋อ มันก็เป็นคือเม็ดข้าวเรา
ก็คือเม็ดข้าวเฮานี่ด้วยก็คือกันกับเม็ดข้าวเฮาก็กินได้หุงได้กินได้นั่นด้วย
บ่
กินอยู่ซุมื้อนี่ก็หลังจากเจ็บออกมันก็ค่าหางมันอยู่ด้วย
คือกาหางมันโอ้โฮ
เออ เม็ดนั่นเลย อืมสันมันหุ่นไอ้ไอ้ม้วนนี่มันบ่บ่ได้แก่ดอกก็ที่ว่าบ่ได้แก่ย่างน้ำเจ็บถิ่มน้ำ
อืม อืม
มันก็เลยบ่ได้แก่ไอ้ม้วนงานมันตกนั่นมันแก่จนมันดีดแล้ว มันดีดออกจากห่วงมันล่ะ
โอ้โฮ
ยังแต่กลางมันมัน
ยังแต่กลางมัน
ยังแต่กลางนี่ดู
อืม
นี่ยัง
มันมีคู่บ้านนั่นแหละครับ อาจารย์
โอ้ยแม่นแท้ทั้งทงนั่นคือกันกับอาจารย์ไปเบิ่งนี่ล่ะ มันบ่ได้บ่ทันแก่
อืม
นั่นเม็ดมันเกือบสิเป็นเม็ดเกิดไปและด้วยนี่มันเกือบสิตรงแล้วนี่หากนี่ว่ามันบ่ทันแก่ไอ้ม้วนทั้งกลางนั่นเพราะว่ามันทั้งแก่ทั้งอ่อนนั่นน่ะทั้งในน่ะ มันหลายโพดน่ะ
อืม
มันบ่ได้ลกไอ้ทั้งขอกมันนี่ลกเรื่อยก็ที่มันอ่อนก็มันสิได้อ่อน
เกี่ยวของสิ
ครับ
นี่เกี่ยวของสิ
มันยาตาหลายก็ดึงออกซื่อๆนี่
เฮ้ยตาพันมันตรงดีวะตัว
อ่าตัว
เอา
มันน่ะดึงออกบ่ไหวดอก
ตรงดีวะอาจารย์ตรงดีครับเอานี่เป็นสุมไฟแล้วนี่
อืม
ตรงนี้ดียังวะนี่
มันมันบ่ทันให้ตรงนี่ปานไหนส่ำใด
เอาหุงกินก็ได้ครับ ครับหุงกินก็ได้ครับ
มันกินก็ได้
อืม
ว่ามันเขาถิ่มเลยอาจารย์
อืม
หากที่ว่า
ฮะ
เขาถือว่า เขามันมีระดับแล้วก็เป็นแนวเดียวเจ้านายเขาติว่าเม็ดเขาน้อยเขาใหญ่
นี่ อืม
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 แต่เขาสาลีมันก็มีหางคือกันแม่นบ่เขา
เออ
อืม
ฝรั่งแม่นบ่
อืม
มันก็มีหางคือกัน เม็ดมันก็หุงกินได้เลยครับนี่ นี่นี่
มันยังเป็นเขามากลางหั่นล่ะ
อืมเขานี่
เออ เขาอันนั้นเขา เขาเม็ดน้อย
อืมเขาไม่น้อยนี่นะ
เออ มันเป็นเขาเม็ดน้อย
เออมันก็เป็นคือข้าวสารเขา
นี่ให้ไก่กินก็ได้
เออเป็นข้าวสารนั่นเด้อ
นกนี่ว่าเขานกแกจ้านเขานก
กินได้หมดคนก็กินได้ยังวะ
เนี่ย
อืม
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 เขานก
เอาเนาะ
อืมเขามันอันนั้นมัน มันสำคัญตั้งแต่ว่าเขาเอาไปสีแล้วมันได้น้อย
อืม
มันได้น้อย เพราะว่ามันเป็นเขาแนวอื่นหลาย
เป็นเขาป้ายเขาหยังไป
เออ มันเป็นเขาไปเขาหยังไปจังซั่นเขาไปสีแล้วมันลง
อืม
มันไปสีแล้วมันลง
ครับ
มัน
มันมาแต่ภาคกลางกันบ่ข้าวพวกนี้
โอ้ยจากเขาได้มาแต่ใสดอก
ปากเลย จากปากได้ปากได้อาจารย์มาทั่วทีมเลยละ ทุกสารทิศเลยผู้อื่น
มันมันเป็นเขาอันนั้น มันเป็นเขาชนุก็ว่าก็ว่าเขานกนั่นละเขาธรรมชาติของเขา เขาเกิด เขาเกิดวันนี้กันนกเอาไปกิน
อืม
เออ
นกอันนั้นเอาไปกินอันนี้เอาไปกิน มันก็ไปลนปากลนหยังมันก็ไปเกิดนะ
เขาเขาบ่แนะนำวิธีการกำจัดแน่บ่
ว่าแล้วเขานกมันกินได้อยู่แล้วครับ
บอบอ
เขาบอกจัด
บอ
กำจัดหัวมีครับ
มีตั้งแต่เขาเฮ็ดยามาล่อหมู่เฮาทันละบัดนี้ให้ซื้อ
อืมอืม
เออ
เออ
ยาค่ะ อ่าอิหยังเขาเอิ้นยาสลายเม็ด
ยาปราบก็บ่มีบาดนี้
อืม
เขาน้ำไห้น้ำนาตกหล่น
ให้ดำเอา
เม็ดหญ้าเม็ดหยัง
อืม
ไปจังซั่น
โอ้
นั่นละนั่นละ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบริษัทเรามีปุ๋ยแจกฟรี ให้ท่านนำขวดมารับ
เออ เอาไปสลายอันนั้นสลายเฟืองสลายเม็ดเขาสลายเขาดีด
อืม อืม
มันว่าไป
สลายไปตัวที่เราไม่จะสัวเขา
อืม มันโฆษณาไปหากมันเป็น
อืมบ่ได้ขาย
มันหนักเป็นไปบ่ได้
เป็นไปบ่ได้
อย่างมันสิบ่
เออ ที่กำจัดเฮาเองเนี่ยเฮาต้องอันนั้น ปั่นเอาน้ำใส่ให้น้ำมันท่วมขี้ดินอยู่ตลอดเวลาลกกามา
อืม
ดำเอา
ดำเท่านั้นละ
แต่ว่าเม็ด
อืม
จังมันหา
เขา
อ๋อ
เราได้ปั่นแล้วอย่าให้เม็ดน้ำเด้
น้ำต้องท่วมอยู่ตลอด
ต้องน้ำต้องท่วมอยู่ตลอดเวลา
ครับคุณตาพันธ์ก็ได้เล่าถึงเรื่องของปัญหาหญ้าข้าวนกนะครับว่าหนึ่งนะครับนะถ้าไม่อยากมีเราก็ต้องขังน้ำไว้นะครับ หยุดทำนาสักหนึ่งปีนะครับหรือไม่นั้นก็ต้องไถนะครับแล้วก็ใช้วิธีการดำแทนนะครับ ไม่ใช่เฉพาะตาพันธ์คนเดียวนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับในเขตอำเภอรัตนบุรี โดยเฉพาะที่ตำบลไผ่นะครับต่างก็ประสบปัญหาเรื่องหญ้าข้าวนก เช่นเดียวกันนะครับ เพราะปัญหานี้ก็นำไปสู่เรื่องของการนำข้าวไปขายนะครับ ซึ่งนอกจากพ่อค้าจะไม่รับซื้อแล้วนะครับ การกดราคาก็มักจะเจอปัญหาอยู่เรื่อยๆนะครับ คือข้าวขายข้าวไม่ได้ราคานั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเกษตรกรชาวนาของเราเองจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการทำนานะครับ ต้องรู้นะครับวิธีการที่จะกำจัดหญ้าข้าวนกโดยวิธีการธรรมชาตินะครับ สารเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีสารเคมีก็ไม่สามารถที่จะกำจัดพวกนี้ได้นะครับ
แก้
วานล่ะกะไผกะไผตะนาเอา
อืม
บ่มีพ่อตนนี่ละละดำนังวะ
แม่นเฮ็ดจั่ง
เออสะสะ
การฟานคือกัน เริ่มเริ่มจะตายคือกันแล้ว แล้วของสื่อถือมันจะไดล่ะมันจำเป็นก็ต้องขายเพราะได้ค่ารถเกี่ยวค่าทุกอย่างนั่นล่ะ
แต่ปีนี้
อุ้ย
ยายมันมาจากไหน
คือจังซี
มันไม่ได้ไม่ยังบ่รีบฟ้าคือหยัง
เออคือจังซี
มันแต่ตลาด
มันเป็นจั่งใดยาย
ปลาคอง อันนี้
ไปหมู่หวานอุ้ยนะอีแม่โฮมน่ะนี่ฮะวะ
ยายยายนั่นปันตอนมันอันนี้ไหม
เออ
ตอนมันสดสดๆอยู่นั่นปัน
อืม
ปันเพือง
อืม
มันก็เลยกระจาย
โอ
มัน้บ่ได้จูด
อืมๆ
ปีนี้คนผักกลางเขาให้จูดก่อนอย่าอย่าสิให้
อืม
มันผิดสูตรก็เขาจุดก็ให้ห้ามไม่จุดต่อทาง
อันนี้
ไอ้
แม่นเนาะ
เออหักแต่เขามาหลายอยู่ทางไต
อืม
สุรินทร์มานั้นรับ
ทางเฮา
อืม
กันผมไป
นี่นี่เพิ่นเขาดีกำลังเกิดนี่แง่กันขึ้นกำลังถอกประคองนี่นะนี่
ค่อยว่า เดี๋ยวนี้นะยาย
อีตัวนี้นี่ยอมรับอยู่
ครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมนะครับ ฟังนะครับคุณตาพันเล่าเรื่องราวของหญ้าข้าวนกนะครับ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรเองที่ร่วมคุยปัญหาเรื่องหญ้าข้าวนกนะครับ ซึ่งนับปีนับวัน นับวันนับเดือนนับปี จะเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องนะครับสำคัญที่สุดเลยต้องเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีการทำนาจากนาหวานนะครับมาเป็นนาดำ นะครับ ซึ่งนาดำเนี่ยนะครับจะช่วยกำจัดหญ้าข้าวนกได้อย่างดี สรุปแล้วจะแก้ปัญหาหญ้าข้าวนกต้องเปลี่ยนพฤติกรรมวิธีการทำนานะครับสำหรับวันนี้รายการคนส่องไพรกับผมพีระชัยวงเลิศสาระดีๆนำมาฝากปัญหาหญ้าข้าวนกนะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ